Binary ดูเหมือนว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นกับผมรอบตัว คนสัตว์สิ่งของ มันจะมาพัวพันกับผมทำหา ในเชิงกฎเกณฑ์ความเป็นธรรมชาติเนาะที่มีปฏิสัมพันธ์ ตั้งแต่ตัวเราไปก็คือ เรื่องในตัวเรื่องส่วนรวมแล้วก็เรื่อง นอกตัวเดี๋ยวนะเรื่องส่วนรวมเรื่องส่วนตัว แล้วก็เรื่องในตัว ผมรู้สึกว่า ตั้งข้อความรู้สึกก็คือตังหงิดตังหงิดแล้วเว้ยว่า เรื่องส่วนตัวกับเรื่องนอกตัวนอกตัวก็คือครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง แม่ง เชิงพัวพันเข้ามา ให้รู้ตัว เราอะ เนี่ย ทีนี้ทำความรู้จักหรือทักทายเนาะ ก็จะจัดการ จัดการ Nexus ในตัว เออ เนี่ย เนี่ย ตั้งข้อความรู้สึกร่วมกัน มันจะมาให้เรารู้ตัวเราทำหาอะไรวะ เพราะว่าอะไรตัวเราควรจะ ควรจะถ้าผมเนาะ เฮียแม่งเหมือนกับมานั่งนั่งเรียนรู้ตัวเองเหรอวะเนี่ย ทำความรู้จักกับตัวเองทักทายตัวเองเหรอวะเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยวันนี้นะวันนี้นะ ที่ผมส่ง ให้คุณ ส่งจดหมาย <laughs> ส่งเมลส่งเมล <coughs> ครสเมลแล้วกันโอเคอ่ะประมาณนี้ Binary แล้วเจอกัน ที่ใต้คอมเมนต์ครับ <laughs>